ชันเข่านะคะ เหยียดแขนขึ้นไปหาเพดาน ฝ่ามือหันไปด้านหน้า ชันเข่าไว้เลยนะ แล้วลองขยับเข่ากับเท้าเข้ามาให้ใกล้กันสักนิดหนึ่ง ความกว้างเนี่ยของเข่ากับเท้าอาจจะกว้างสักประมาณสะโพกเราก็ได้นะคะ ไม่ต้องกว้างมากนะ สายตามองระหว่างมือเลยค่ะ เหยียดแขนขึ้นหาเพดาน เดี๋ยวเราจะใช้แรงของหน้าท้องนิดนึง ยกได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ เก็บคางพยักหน้าก่อน เวลาตอบว่าใช่ สายตาจะมองที่เข่าของเรา และลองหายใจเข้าค่ะ ขยายซี่โครงนะ ยกศีรษะขึ้นมา ยกหัวไหล่ขึ้น แล้วเหมือนเรายืดมือเนี่ยไปอยู่ข้างๆของกลางต้นขา สายตามองที่เข่ายกได้แค่ไหนแค่นั้นกั้นไว้ก่อน วางศีรษะ ชูแขนขึ้นหายใจออก เยี่ยมขารอบที่สอง พยักหน้าเก็บคางมองเข่าหายใจเข้า เป็นการยืดท้ายทอยก่อนนะ ไหล่ขึ้น เอื้อมมือไปอยู่กลางๆต้นขาที่ด้านนอกค้างไว้มองเข่ามองหน้าขา วางค่ะ หายใจออก เยี่ยมพยายามทำไปพร้อมๆกับครูนะ มันจะเมื่อยนิดหนึ่งอีกสามครั้ง หายใจเข้ามองเข่าก่อน